มาถึงวิธีการใช้งานนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ปุ่มแรก หลังจากที่เราเสียบ สายที่ช่องสเตอริโอแล้วนะครับ เราก็มาปรับปุ่มแรกเลยนะครับ ก็ Effect Out นะครับ ตัวนี้นะครับ ของผมจะปรับหมุนสุดเลยนะครับ แล้วก็ ลงมานะครับ จะเป็นปุ่ม สามปุ่มนะครับ มันจะเขียนว่า sub หนึ่ง สอง sub สาม สี่ แล้วก็ main นะครับ ให้กด กดลงหมดเลยนะครับ ให้กดลงหมดเลย ทั้งสามตัวนะครับ แล้วก็มาดูตรงที่ตัวสีเหลืองตัวนี้นะครับ D สี่ D F X สอง ไอตัวเนี้ยให้ปิดไว้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยให้เปิดพอประมาณนะครับ ก็ประมาณเลขสี่ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มาดูตรงช่องสเตอริโอที่เราต่อนะครับ ของผมผมเกณฑ์ผมจะไว้ประมาณ เกือบเกือบบ่ายสามโมง นะครับ แล้วก็ อี คิว ผมก็แฟดไว้นะครับ ส่วนออกต่างๆนี้ ปิดหมดเลยนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ปิดหมดเลย แล้วก็ตรงปุ่มกดนะครับ ผมก็จะกด sub หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ main นะครับ เพื่อปล่อยเอฟเฟกต์ออกนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับ ว่าต่อแล้วใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ช่องไมค์นะครับ แล้วผมก็ปรับ เอฟเฟกต์ช่องไมค์นะครับ ประมาณ เนี่ยครับ บ่ายสามโมง อ่ะดันสไลด์นะครับ เช็ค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  เช็ค ดันสไลด์ขึ้นไปนะครับ ประมาณ หนึ่งแล้วก็ลองครับ เช็คทูทู ทู เช็คทูทู อ๋ออ๋อ มาแล้วครับ เอฟเฟกต์วน เช็คทูทู